สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ Rakuten กันหน่อยนะคะ Rakuten แนะนำบ่อยรีวิวบ่อยอยู่นะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ แนะนำให้มีจริงๆสำหรับคนที่ชอบทำแบบสอบถาม แต่ถ้าใครไม่ชอบทำแบบสอบถามก็ เล่นเกมก็ได้ แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะนุ่นมองว่าถ้าเราอยากได้เงินเยอะ พี่แนะนำให้ทำแบบสอบถาม เพราะว่ามันได้เงินเยอะกว่าการเล่นเกม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเล่น ทำแบบสอบถามแล้วเราเครียดเราเหนื่อย ก็เล่นเกมก็ได้ เอาที่เราสะดวกที่สุด ส่วนการแลกของรางวัล เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet ให้ดูนะคะ แต่ก่อนที่จะไปแลก ก่อนอื่นให้เรามาตรงนี้ก่อน เมนู3ขีดมุมบนซ้าย สำหรับคนที่จะแลกครั้งแรก ให้เรามาตรงนี้ก่อน ที่เขียนว่าตั้งค่าบัญชี ตั้งค่าบัญชีตรงนี้ ให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วไปใส่เบอร์ True Money Wallet ให้มันเรียบร้อย ถ้าเราไม่ใส่ ระบบจะไม่รู้ว่าจะต้องโอนเงินไปเบอร์อะไร ฉะนั้นแล้วก็ไปใส่ข้อมูลตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะแลก หรือถ้า ไม่ได้ใส่ พอกดแลกไปแล้ว เดี๋ยวมันจะมีเมนู ขึ้นมาให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ก็ เตรียมความพร้อมก่อนการแลก <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปแลกของรางวัลกันแล้ว การแลกของรางวัลของ Rakuten จะอยู่ตรงนี้ เมนูตรงกลางที่เขียนว่าแลกคะแนนสะสม ShopeePay ก็ได้ Voucher Lazada ก็ได้ เติมเงิน TrueMove ก็ได้ เติมเงิน AIS One-2-Call ก็ได้ บัตรกำนัล Tesco Lotus ก็ได้ แต่ เราน่าจะอยากแลกเข้า True Money Wallet มากกว่า การแลกของรางวัลนะคะ เขาจะมี เขาเรียกอะไร เขาจะมีเกณฑ์การจ่าย Rakuten เขาจะมีรอบการจ่ายของรางวัลของเขาอยู่2รอบ ก็คือถ้าเราแลกของรางวัลวันที่1ถึง15เราจะได้รับเงินภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าเราแลกวันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับเงินภายในวันที่15ของเดือนถัดไป อันนี้คือรอบการจ่ายของรางวัลของเขา ที่เราต้องมาพูดย้ำๆแบบนี้หลายรอบทุกคลิปเลย เพราะว่า มันจะมีบางคนที่ ไม่ฟังหรือไม่ได้ดูว่าเขามีรอบจ่าย พอกดแลกของรางวัลไปแล้วรอประมาณ2วัน3วันอย่างเงี้ยไม่ได้รับรางวัล ก็จะมาคอมเมนต์ถามว่าพี่ผมแลกไปแล้วทำไมผมไม่ได้ ผมรอ1อาทิตย์แล้วประมาณนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง เพราะว่าเขาจะมีรอบจ่ายรางวัลของเขา กรุณาฟังนิดนึงนะคะ หรือกรุณาอ่านนิดนึงจะ ได้รู้ว่า ตัวเนี้ยเขามีเกณฑ์การจ่ายยังไง ส่วนการแลกตรงนี้ True Money Wallet ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง มันจะมีทั้งหมด 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ เลือกคะแนน สูงสุดในการแลกของเขาจะอยู่ที่ 500 นะคะ คอนโดมี 300 แล้วก็กดตรงนี้ กดที่คำว่าส่งรหัส ส่งรหัสเพื่อที่เขาจะส่งรหัส OTP ไปให้เรา 6 ตัว แล้วเราก็เอา OTP ที่เราได้มาใส่ตรงนี้ ตอนนี้รหัสของเราเข้าแล้วนะคะ อันนี้รหัสยืนยันการแลกของรางวัลของ Rakuten กดคัดลอกไว้ เสร็จแล้วมาวางตรงนี้ หลังจากนั้นกดที่คำว่าส่งข้อมูล ส่วนขั้นตอนที่ 3 เขาจะขึ้นรายละเอียดตามนี้ค่ะ ลืมบอกก่อนหน้านู้นน่ะ มันจะมีให้เราใส่เบอร์ กดตั้งค่าบัญชีอยู่ ถ้าเราไม่อยาก มาหาตรงนี้ก็เมนู3ขีดมุมบนซ้ายค่ะ ไปตั้งค่าบัญชีให้มันเรียบร้อยนะ อ่ะ ตรงนี้มาติ๊กตรงนี้ อ่ะ ต่อไปติ๊กตรงนี้นะ เสร็จแล้วกดที่ยืนยัน แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูประวัติการแลกของรางวัลตรงนี้ เนี่ยค่ะ True Money Wallet 300 การแลกของรางวัลของ Rakuten จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเขาส่งอีเมลยืนยันคำแลกของรางวัล เนี่ยค่ะ คำแลกของรางวัลสมบูรณ์ อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินประมาณวันที่ 31 หรือสิ้นเดือน เพราะว่ารอบการแลกของรางวัลจะเป็นรอบที่ 1 ก็คือ แลกวันที่ 1 ถึง 15 จะได้รับเงินภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าแลกวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือน จะได้รับเงินภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป บางคนอาจจะมองว่านาน แต่ว่า เขามีกฎแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าเรารับระยะเวลาตรงนี้ได้ก็ลองดูได้ไม่เสียหาย แต่ถ้าเรารู้สึกว่า อุ้ยพี่มันนานเกินไปหนูอยากได้เว็บหรือแอปที่มันจ่ายไวกว่านี้ ก็ ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ค่ะ มันจะมีบางตัวที่ อย่าง ไอเซแลกแล้วได้เลย แต่ว่า มันก็ต้องสะสมคะแนนเหมือนกัน แต่ว่าได้ไวก็คือตัวนั้น ลองดูนะคะ ไอเซเคยลงไปแล้วก็ลองเลื่อนดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ คลิปนี้มาสอนการแลกของรางวัลของ Rakuten ก็จะประมาณนี้ ใครที่ อยากสมัครนะคะ กดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ส่วนยอดเงิน ถ้ามียอดเงินเข้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ